สวัสดีครับ วันนี้แลงจะมาทำน้ำพริกถั่วเน่าให้ดูนะครับ มี FC ขอมาอยากรู้ว่าทำน้ำพริกถั่วเน่าทำยังไงบ้างครับ เดี๋ยววันนี้แลงทำให้ดูเลยนะครับ ก่อนทำน้ำพริกก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ มาดูกันเลยครับว่ามีอะไรบ้างครับ นี่ครับ เครื่องทำน้ำพริกถั่วเน่าก็มีพริก แล้วก็กระเทียม แล้วก็หอมแดง แล้วก็ต้นหอม ผักชีครับ แล้วก็เอามาเทใส่ครกเลยครับ เทลงหมดเลยนะครับ นี่ครับ เครื่องปรุงก็เกลือครับ แล้วก็ผงชูรส แล้วก็ถั่วลิสงคั่วครับ แล้วก็ผงถั่วเน่าครับ นี่ครับ เครื่องปรุงก็ไม่เยอะครับ ใส่เกลือลงไปเลยครับ อย่าเพิ่งใส่เยอะนะครับ เกลือ เพราะว่าน้ำพริกถั่วเน่าไม่ค่อยชอบเกลือเท่าไหร่ครับ ทีนี้ก็ใส่ผงชูรสลงไปเลยครับ ทีนี้ก็ผงถั่วเน่าตามไปเลยครับ ผงถั่วเน่าใส่เยอะนิดนึงครับ มันจะอร่อยครับ ผงถั่วเน่าก็ซื้อมีขายนะครับ ตามร้านของกินไทยใหญ่ หรือว่าเขาขายในเฟซก็มีนะครับ ใส่ถั่วเน่าเยอะ เยอะกว่าอย่างอื่นนะครับ แล้วก็ทีนี้ก็ใส่ <laughs> ใส่ผงถั่วลิสงลงไปเลยครับ เครื่องปรุงก็มีแค่นี้นะครับ ไม่เยอะครับ ทีนี้ก็มาตำกันเลยครับ ตำให้ละเอียดนะครับ พริกถ้าจะใส่พริกผงก็ได้นะครับ ไม่ใส่พริกสดก็ได้ครับ ง่ายๆ ครับ นี่ครับ ตำให้ละเอียดเลยนะครับ นี่ครับ ตำละเอียดแล้วนะครับ แล้วก็มาตักใส่ถ้วยกันเลยครับ แบบง่ายๆ แล้วก็ทำไม่นานเลยครับ ถ้าหิวข้าวมากๆ นี่ ทำได้เร็วมากเลยครับ เครื่องปรุงก็ไม่เยอะครับ นี่ครับ จะออกมาหน้าตาแบบนี้ครับ แล้วก็เอาน้ำเทลงไปเลยครับ น้ำเปล่าครับ เทลงไปครับ ถ้าเราจะกินก็ ถ้าเราจะกินเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ใส่น้ำเปล่าลงไปครับ แล้วแต่เราชอบครับว่าจะเอาน้ำเยอะหรือว่าน้ำน้อยครับ แต่ว่าแลงชอบกินเข้มข้นก็ใส่น้ำไม่เยอะครับ อร่อยมากนะครับ นะครับ ใส่น้ำเปล่าลงไปก็กินได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้ายังไม่กินอย่าเพิ่งใส่น้ำลงไปนะครับ ถ้าใส่น้ำลงไปเร็ว ถ้าไว้นานมันไม่อร่อยครับ ถ้าเราจะกินค่อยใส่น้ำลงไปนะครับ แต่ว่าถ้าอยากเก็บไว้แบบนี้ก็ได้ครับ เก็บไว้ในตู้เย็นครับ ใส่กระปุกเก็บไว้ในตู้เย็น กินได้หลายๆ ครั้งนะครับ อยากกินแบบแห้งก็ได้ครับ แบบน้ำก็ได้นะครับ ผักที่เราจะกินกับน้ำพริกก็แล้วแต่ชอบนะครับ กินกับอะไรก็ได้หมดครับ ผักต้มหรือว่าผักสดอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้หมดครับ อร่อยนะครับ ลองไปทำกินดูนะครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่เลยครับ กลิ่นหอมมากเลยครับ วันนี้แลงแต่ไม่กิน ยังไม่กินครับ เดี๋ยวกินค่อยใส่น้ำนะครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปทำน้ำพริกถั่วเน่าก็ง่ายๆ ครับ ลองไปทำกินดูนะครับ อร่อยครับ ทำง่ายแล้วก็เครื่องปรุงก็ไม่เยอะครับ ก็มีแค่สี่อย่างนี้ครับ เครื่องปรุงแบบว่าถั่วลิสงโคแล้วก็ถั่วเน่าครับ แล้วก็เกลือ ผงชูรสแค่นี้เองครับ ขอบคุณมากนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ อยากให้แลงทำอะไร ก็คอมเมนต์บอกด้านล่างได้เลยนะครับ อยากให้กินอะไรก็บอกได้นะครับ แต่ว่าต้องเป็นของสุกครับ บ๊ายบายครับ